สวัสดีครับผม Cameraman คนถือเลิกแกลบไอ้เจ้าพวก Skibidi Toilet มันดึงพรรคพวกของ Cameraman ไปเพียบเลย วันนี้แหละเราจะสิงเรา Skibidi คืนบ้าง <laughs> ลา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  เย้ Skibidi อยู่ไหนกันหมดฟะเนี่ย ว้าย
ไอ้จะข้ามถนนก็ดูรถหน่อยสิ
ขอโทษครับ นี่ว่ากันนะประเดี๋ยวก็สิงรถซะเลย อืมที่นี่แหละ ต้องไปที่กบดานของเรา Skibidi Toilet แน่ๆเลย ลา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  ฮ่าฮ่าเราเจอเป้าหมายแล้ว คราวนี้แหละเราจะสิง Skibidi บ้างโอ้แต่ว่า นี่เราจะสิงแค่ลูกกระจอกของ Skibidi จริงๆแล้วเนี่ย เอาฟ้าถือว่าฝึกสิงก่อนละกัน เออขอโทษนะนาย Skibidi ขอสิงหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอาได้สิอยากสิงก็สิงเลย
จะบ้าเหรอ
ใครจะมายอมให้เองสิงร่างกันง่ายๆล่ะ
มาเจอกันหน่อยเออ ในที่สุดเราก็ได้สิงเรา Skibidi แล้ว <laughs> กลับไปรายงานให้ Titan Cameraman ดูดีกว่า <laughs> ลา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  นี่พักพวกเรากลับมาแล้วเราสิง Skibidi ได้แล้ว
นั่นเรา Skibidi Toilet บุกพวกเราแล้ว จัดการ
อ้าเดี๋ยว ใจเย็นๆก่อนว้าย นี่เราเอง Skibidi Controller ไงว้าย ว้าย ไอ้ โอ้ยแต่พวกเพื่อนๆไม่รู้จักฟังกันบ้างเลย นี่ นี่มันหน้าตาใช้ได้เลยนี่นะเหมือนปรสิตของขาเลย นั่นมันด็อกเตอร์โรคจิตนี่นา โอ้ยดูสิท่าเหมือนกันเลย พวก Cameraman คิดจะเลียนแบบพวกเราอย่างงั้นเหรอมันยังต่างชั้นเกินไปนะเจ้าหนูน้อย เอาละปรสิตไปโชว์ฝีมือให้เจ้านั่นดูหน่อยสิว่าพวกเราแข็งแกร่งแค่ไหน มาเลยนะกูมาขึ้นเวทีเร็ว มีเวทีเฉยเลย
เฮ้ยเจ้าพวกจองทักเกอร์มิล่าแมนมันอาจมาเลียนแบบบริสิทธิ์เราได้ อย่างนี้ต้องตัดไฟแต่ต้นลมเลย
อาจารย์ โอ้ย เจอลิ้นยาวแข็งกล้องก็ไปนี่แน่ไอ้เฮ้ยไม่ยอมแพ้หรอกนี่แน่ตกลงไปข้างล่างเฮ้ยตามมันไปมันอาจจะหนีกันหรออย่า เลยนี่แน่อ้ายเฮ้ยจ้า เฮ้ยเสยกันได้เลียนแบบกระโดดจี้แดกแข็งเลยเออ
บ้านะเป็นไม่ได้เหรอเนี่ยว่าเราจะแพ้ของเลียนแบบน่ะ
แหมเราเองก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ดีละค่อยรู้สึกมีกำลังใจหน่อยต่อไปเราไปสิงตัวใหญ่ๆเลยดีกว่า
ได้ Speakerman มาเป็นพวกกองทัพ Skibidi ของเราก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะ
หน่อยแน่นั่นรุ่นพี่ Titan Speakerman นี่นะ ไม่ได้การแล้วทำยังไงดีนะ
นั่นใครนะมาแอบฟังพวกเราประชุมเหรอ
เย้ เฮ้ยดีนะสิงร่างมันทัน พอดีเลยอย่างนี้เราก็แอบประชุมลับกับมันได้สินะเนี่ยชืบอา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 ชืบ
เอาละลูกน้อง Skibidi Toilet ของข้าทั้งหลายวันนี้พวกเราก็จะไปบุกถล่มเหล่า Cameraman ให้ราบคาบอีกเช่นเคย ก่อนอื่นเลยข้าต้องขอชื่นชมเจ้านะเจ้านักวิทยาศาสตร์โรคจิตที่เจ้าสามารถดึง Titan Speakerman ให้มาเป็นพวกเราเหล่า Skibidi Toilet ได้ตอนนี้กองทัพของเราก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะ
แต่ว่าท่านครับตอนนี้ข้าได้ข่าวว่า Cameraman ได้ผลิตกล้องคาเมล่าที่สามารถสิงร่างได้แบบปรสิตของข้าได้นะขอรับ
ว่าไงนะถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าในกลุ่มพวกเราอาจจะมีสายลับอยู่อย่างนั้นเหรอ
อาจจะเป็นไปได้ครับท่าน G-Man เยอะแย่แล้ว
Skibidi ทุกตัวตั้งแถวหน้ากระดาน เจ้า Skibidi ตำรวจเจ้าไปจับ spy มาเส รับทราบครับนายท่าน เอาละถ้าใครเป็นผีคาเมล่าทุกตัวจะต้องร้องเพลง Skibidi ได้อย่างถูกต้อง เจ้าร้องเส ดีมาก ตาเจ้า ลองถูกขีใช้ได้แต่กินปากเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ เอาลองสิ อือหือ
เออผมร้องผิดแล้วครับท่าน
ร้องถูกแต่เมื่อเช้ากินผัดกะเพรามาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยท่านรู้ได้ยังไง
ไม่รู้ก็บ้าแล้วกินโชยมาตั้งขนาดนี้
เฮ้ยแย่แล้วใกล้จะถึงคิวเรา Skibidi มันร้องยังไงวะเนี่ย อีกนิดเดียวก็ถึงเราแล้ว
ต่อไปตาเจ้าแล้ว
Spy Camera ก็มาได้เหรอเนี่ย
ว่ายังไงมันร้องไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ท่าน G-Man ครับเราเจอ spy ที่แฝงตัวมาในกลุ่มของเราแล้ว จับตัวมันไปขัง
โอ้ยรอดฉิวเฉียดเลยเรา
ดีละทีนี้เราก็ไปจัดการเหล่า Cameraman กันเลย
เฮ้ย เจ้า Camera Controller เนี่ยมันไปไหนกันนะ ส่งไปทำหน้าที่ตั้งนานแล้วยังควบคุมใครไม่ได้อีกแล้วเนี่ย เจ้าน่าจะทำสำเร็จไหมนะ
หัวหน้าครับ นั่นเรา Skibidi Toilet บุกเรามาอีกแล้วครับ
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้แหละ Cameraman เอ้ยพวกเราเรา Skibidi Toilet จะขอถล่มพวกแกแล้วนะ
เย้ย Speakerman Titan นี่นาพวกเราวันนี้มาน้อยซะด้วยลำพังแค่ Titan ที วี Man เวอร์ชันอัปเกรดยังต่อกรกับ Speakerman ยาวเลย แล้วพวกเราที่มีกันอยู่แค่นี้จะสามารถต่อกรกับพวกที่เหลือได้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยดีนะที่มันยังไม่รู้ตัวว่าเราแฝงอยู่ใน Skibidi Toilet
แย่แล้วตอนนี้กองทัพ Cameraman ที่มีกันอยู่น้อยนิดต่อให้เป็น Titan ที วี Man เวอร์ชันอัปเกรดก็ยากที่จะต่อกรทั้งหมดนี้ได้ในรวดเดียว เดี๋ยวก่อนสิ Speakerman ตั้งสติก่อนเอออ่านายกำลังโดนปรสิตควบคุมอยู่นะเพื่อน
ว้าอ่ะอ่ะเป็นยังไงบ้างล่ะพอไม่มี Titan ที วี Man เวอร์ชันอัปเกรดพวกแกก็ดูท่าทางหมดหวังกันไปเลยนะ
งานเข้าแล้วจริงๆด้วยลำพังกำลังเราแค่นี้ไม่สามารถต่อกรกับ Skibidi ที่เยอะขนาดนี้ไหวหรอกแต่ยังเป็นเวอร์ชันอัปเกรดกันหมดเลยด้วย
เฮ้ยมีน้อยแค่นี้ท่าน G-Man ให้ข้าจัดการคนเดียวยังได้เลย เจอระเบิด อาร์ พี จี ของข้าลูกเดียวเผลอๆก็อยู่แล้วท่าน G-Man
ดีเลยก็จัดการเอ้ย
ดีเลยงั้นจัดการเลย
เสียงท่านดูแปลกๆไปนะครับท่าน G-Man
เปล่านี่ข้าก็ปกติดีถล่มเจ้าพวก Cameraman กันได้แล้ว
อ้าวท่าน G-Man ทำไมยิงพวกเราล่ะ
เพราะว่าข้าไม่ใช่ G-Man
ข้าคือ Camera Controller ครับต่างหาก
Camera Controller นายทำได้ เห็นนายหายไปตั้งนานไม่คิดว่านายจะทำสำเร็จนะเนี่ย
โอ้ไอ้พวกชั่วตอนแรกก็สิงมาเป็น Skibidi Toilet มาตั้งนานแล้วแต่พวกแกนั้นรุ่นสกรรมจะเละเลย
แต่ไม่คิดว่านายจะสิง G-Man ได้จริงๆนะเนี่ย
ธรรมดา
ว่าแต่นายออกมาจากร่าง G-Man อย่างนี้มันจะดีเหรอ
นี่เรามาดูตลกคาเฟ่หรือเปล่าเนี่ยหลาน
โหชีวิตกล้องปรสิต อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน HeadBusy ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆก่อนใครนะครับทุกคน
แกว่าใครตลกกูกระทะหาเดี๋ยวก็สิงฉันเลย
เปล่าจ้ะเปล่าเปล่าเปล่า
เปล่าจ้ะเปล่าเปล่า